แสดงตัวทาง ความมุ่งมั่นที่
เอาแล้วนี้เราไปเช็ค ดูได้ไหมคะว่า
ก็มันก็ทุกอย่างแล้วมันก็
ในอนาคต อาจจะได้ งาที่เพิ่มขึ้นไปก็ได้ ขออนุญาต เปิดได้
เปิดไฟ
ใช่
ว่างาช้าง
ที่บดไอ้สีนี่น้ำหนักเท่าไหร่อะคะเรามัน
แต่งาช้างที่เขาจะไปทำผลิต
เขาเอาไปท
ไปแกะสลัก
ภัณฑ์น่ะ แกะสลักผลิตภัณฑ์
ท่านนี้ได้ข่าวว่า
ที่ให้ดูแฟ้มอ่ะมันเป็นฐานข้อมูลมันไม่ใช่จะเอาออกง่ายๆ
ที่ มีฐานข้อมูลพอ เรารับไว้
นะที่แบบที่ฉันเขียนไว้
ใช่ใช่ใช่
คือเมื่อได้รับงามาเนี่ยก็จะวัดความยาวที่เอาของปลอมให้ดู
นะ วัด มันจะเห็นชัดเลยน้ำหนักอะไรมันก็จะไม่ได้แล้วก็ความหนาอะไรก็มันแอมเขาใช่ไหมร่องรอยตรงที่ไหนนะสักถากออกมาเนี่ยกว่าจะเอาออกมาจากไอ้ พอสมมติของกลางจับมาได้เนี่ยถ้าเราพิสูจน์ปุ๊บดูตรวจสอบดูว่าเป็นของปลอมปุ๊บเราก็ส่งคืน
ก็ต้องติดตามอ่ะ
แต่ส่วน ติดตามคดี
และการเผา
ช้างเอเชีย
และในนี้มีช้างเอเชียด้วยไหมคะ
แทบจะไม่มีเลย มี
นะคะแล้วตอนนี้เรากำลังจะนะคะว่าจะมีการเชื่อมสัญญาณ แต่อยากได้เยอะ
ที่ว่าเราอาจจะเผาก็ได้มันไม่สมบูรณ์
ต้องเก็บ
แต่ในนี้
อะไรเงี้ย
คดียังเก็บอะไรได้
อย่างนี้เราจะส่งพิพิธภัณฑ์อะไรก็ได้แต่เราจะนิ่มตัวนิ่มนั่นแหละที่ว่าส่งไปทางเมืองจีนทางอะไรอย่างนี้มันก็หมด
ค่ะ
หรือไม้พยุงอะไรก็เหมือนกันนะ
ความยาวน้ำหนัก ยังไม่พอนะที่นี่เดี๋ยวเขาจะเอาของจริงออกมาเทียบให้ดูกับของปลอมเลยสิ
ใครเปลี่ยนได้ยังไง
พี่ก็เดือดร้อนเนี่ยเรา
เดือดร้อนเรามีกรรมการเนี่ยว่าจะเอาอะไรไปทำลายแล้วก็มีต้องตรวจสอบถูกไหม
ค่ะ
สมมติจะทำลายจะเผา
ต้องตรวจสอบกันก่อน
เนี่ยนะเนี่ยเหรอ
อ่า
ให้ท่านลองให้ท่านลอง
นั่น
ท่านลองที่ ใช่ค่ะห้ามเปิดบ่อย แล้วข้อมูลเราก็ไม่เคยปิดบังใครมาถามเราก็ให้
นี่มาเปิดแบบเปิด
ไม่เป็นไร
ที่นะคะที่
อันนี้ยึดได้ในประเทศไทย
ใช่